สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อนุริศศรีคุ้มขำกับรายการ JC Phoenix การเกษตร on Tour นะครับ ตอนนี้เรา on tour มาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับสวนของเถ้าแก่ยงที่เรามาติดตามกันดูแลตั้งแต่ ก่อนปลูกเลยครับ ที่มาวัดดินตรวจดินตรวจน้ำสวัสดีครับ <laughs> อันนี้ลูกชายคนโตของเถ้าแก่ยงนะครับ ก็จะเข้ามา ช่วยดูแลควบคู่กับคุณยุทธที่ดูแลอยู่ประจำที่นี่นะครับ ตอนนั้นเรามาตรวจน้ำตรวจดินกันทางนี้โอ้โหถือว่าดินดีมากน้ำดีมากในระดับที่ใช้ได้เลยนะครับสำหรับในการเตรียมที่จะปลูกทุเรียนนะครับเพราะเป็นพื้นที่เขาๆน้ำก็ดีมาก นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการลดต้นทุนในการผลิตหรือการดูแลทุเรียนนะครับเพราะตอนนี้เรามีเพื่อนๆที่ติดตามในช่องสอบถามข้อมูลเข้ามาเยอะเลยนะครับว่าใช้ปุ๋ยอะไรใช้ฮอร์โมนอะไรแล้ว ทำไมเราต้นทุนน้อยกว่าทั่วไปประมาณ1 ใน 3ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนนะครับเพราะว่าการดูแลทุเรียนเนี่ยยิ่งถ้าเราไม่รู้สูตรในการใส่ไม่รู้เทคนิคในการใส่ นะครับโดยทั่วไปเนี่ยก็ยืนพื้นเลยถ้าเป็นตำราเก่าๆเขาก็จะใช้เคมีกัน นะครับใช้เคมีกันไปสักระยะหนึ่งดินมีปัญหาดินแข็งก็ต้องไปหาตัวปรับปรุงดินอีก นะครับแล้วก็ใช้เคมีบางสูตรไม่ตรงประเด็นก็ทำให้ใบหยุดอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้นทุนของเราเลยค่อนข้างสูงนะครับตั้งแต่ยิ่งตอนนี้ราคาปุ๋ยเคมีต้องยอมรับว่าโดดขึ้นไปมาก นะครับจากราคาที่แต่ก่อนแค่900กว่าบาทตอนนี้ขึ้นมา 1,700 1,800 ยิ่งถ้าเป็นปุ๋ยเกรดดีหรือคุณภาพดีแล้วปุ๋ยเคมีเนี่ยอย่างที่เราทราบกันนะครับ มีฤทธิ์อยู่ไม่เกิน 15-20 วันเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องหมดมาแล้วครับเอาตีไม่ต้องเยอะเอาแค่ 1,600 1,700 แล้วกัน 1,700 ต่อ15 วันเนี่ย3ครั้งก็เท่าไหร่แล้วครับ 5,000 กว่าแล้วนะครับเพราะนั้นต้นทุนของหลายๆสวนจึงค่อนข้างสูงมากนะครับอันนั้นแล้วเคมีโดยทั่วไปก็จะมีแต่ธาตุอาหารหลักอย่างเดียว รองเสริมไม่ได้มีพอไม่มีรองเสริมเขาก็จำเป็นจะต้องไปซื้อกลุ่มพวกแคลเซียมแมกนีเซียม ธาตุรองธาตุเสริมมาเติมอีกก็เป็นต้นทุนขึ้นไปอีก นะครับพอดินเริ่มแข็งก็จำเป็นต้องไปใช้ตัวปรับปรุงดินอีก นะครับเริ่มเป็นโรคก็ต้องไปใช้ตัวจุลินทรีย์ป้องกันโรคอีก นะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าต้นทุนของสวนทุเรียนเนี่ยโดยทั่วไปในการดูแลเนี่ยเขาจะใช้ต้นทุนค่อนข้างเยอะมาก นะครับยิ่งปุ๋ยน้ำก็เช่นเดียวกันครับ นอกจากปุ๋ยตัวหลักแล้วก็ต้องใส่ตัวรองตัวเสริมฮิวมิกฟูมิกอะมิโนเนี่ยซึ่งกลายเป็นว่าต้นทุนเนี่ยแต่ละสวนเนี่ยจะค่อนข้างบานปลายมากสำหรับในสวนทุเรียนโดยทั่วไป นะครับแต่เนื่องจากโลกมันเปลี่ยนไปนวัตกรรมการผลิตนะครับปัจจัยการผลิตกันทางด้านการเกษตรเนี่ยมันก็จะมีปุ๋ยที่เป็นรุ่นใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆรวมมาเลยครับธาตุอาหารหลักรองเสริมอยู่ในตัว นะครับมีฮิวมิกฟูมิกมีอะมิโนมีจุลินทรีย์ที่ป้องกันโรคแล้วก็จุลินทรีย์ช่วยย่อย นะครับมีอะมิโนอย่างที่บอกไปเป็นทั้งอะมิโนกลุ่มที่ เป็นอาหารของจุลินทรีย์แล้วก็อะมิโนที่เป็นอาหารของพืชด้วย ก็เลยทำให้ต้านทานเรื่องสภาพอากาศได้ดี เพราะฉะนั้นปัจจัยการผลิตหรือปุ๋ยรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับก็จะมีอย่างที่บอกครับครบอยู่ในตัวเดียว ดูแลทั้งต้นไม้ ดูแลทั้งดิน ต้านทานสภาพอากาศแล้วก็ป้องกันโรค และที่สำคัญตัวนี้เขาจะปลดปล่อยอย่างต่อเนื่อง เพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องใส่บ่อยเหมือนปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยเคมีเนี่ยอย่างที่บอกไปต้นทุนเมื่อสักครู่นี้เปรียบเทียบตก 5,000 กว่าบาทละแต่ปุ๋ยเกรดที่เป็นคุณภาพสูงๆเนี่ยต่อ 50 โลเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณ 1,500 1,400 1,500 1,600 ประมาณนี้นะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับคราวนี้หลายๆคนนะถามว่ายี่ห้ออะไรจริงๆมันหลากหลายยี่ห้อครับที่สามารถใช้ได้ แต่คราวนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถแจ้งจังหวัดได้เดี๋ยวเราสู่ดูศูนย์ จำหน่ายใกล้บ้านให้ นะครับเพราะว่าตอนนี้ที่ปัญหาที่เราเจอคือพอเราบอกไป หรือเราโพสต์ไปเพื่อนๆไปซื้อทางออนไลน์ ปัญหาที่เราเจอตอนนี้หนึ่งคือไปเจอของล็อตเก่าเอาง่ายๆของหมดอายุก็มี2ก็คือของ ลอกเลียนแบบก็มีราคารู้สึกถูกผิดปกติก็มีนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราเลยยังไม่ค่อยได้บอกยี่ห้อโดยทั่วไป ส่วนใหญ่จะขอให้แจ้งเรามาว่าอยู่จังหวัดไหนเราก็จะหาศูนย์จำหน่ายที่อยู่ใกล้บ้านเราอยากให้เพื่อนๆเกษตรกรเนี่ยได้ของแท้ ของจริงคุณภาพสูงเวลาไปดูแลมันก็จะได้เต็มที่ นะครับเพราะจริงๆการขายปุ๋ยเนี่ยจะต้องมี ทะเบียนการขายปุ๋ยด้วย การขายออนไลน์โดยทั่วไปเนี่ยหนึ่งคือถ้าไม่ได้เป็นร้านที่เป็นแหล่งศูนย์จำหน่ายของบริษัทหรือว่าของโรงงานเนี่ยก็จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับปุ๋ยน้ำก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเป็นตัวรุ่นใหม่ๆเขาก็จะรวมมาเลยมีทั้งกระแทกใบใหม่ ขยายใบเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยู่โซนจังหวัดไหนก็สามารถที่จะแอดไลน์พูดคุยกันได้นะครับว่าเราอยากจะ หาซื้อปุ๋ยที่คุณภาพสูงลดต้นทุน ที่เราทำตัวเลขทำบัญชีเนี่ยลงไปประมาณ1 ใน 3นะครับก่อนที่ปุ๋ยเคมีจะขึ้นแพงๆ แต่ตอนนี้พอปุ๋ยเคมีขึ้นแพงๆเนี่ยต้นทุนเราลดลงไป1 ใน 5ครับ แล้วก็การเจริญเติบโตก็อย่างที่เห็น ก็จะค่อนข้างโตได้สมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็ปลอดโรคได้ค่อนข้างดีนะครับก็สามารถโทรมาพูดคุยกับอาจารย์อนุฤทธิ์ได้ครับ 088-280-8528 เดี๋ยวเราแนะนำให้ครับรวมถึงแอดไลน์เข้ามาคุยได้กับอาจารย์อนุฤทธิ์ ANURIT 888 เช่นเดียวกันนะครับ รอยยิ้มของเกษตรกรไทยคือความสุขใจของเราถ้าคุณ ชอบทุเรียนคุณรักการเกษตรคุณเป็นพวกเดียวกับเรานะครับถ้ายังไงวิดีโอนี้คร่าวๆก็คือสรุปก็คือหาปัจจัยการผลิตที่มีตัวรวมสามารถที่จะดูแลต้นทุนได้แล้วก็ทำให้เจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องบางคนเราไปซื้อแยก นะครับยิ่งปุ๋ยน้ำเนี่ยเราเจอบ่อยมากอย่างล่าสุดเมื่อกี้เลยครับ เพิ่งแวะสวนพี่ปีชา เพราะแมกนีเซียมแมงกานีสเนี่ยพวกนี้จริงๆใช้น้อยครับสำหรับในการขยายใบทำให้ใบใหญ่ใบหนานะครับก็จะใช้อยู่เปอร์เซ็นต์ 3% 5% แต่เมื่อกี้เจออะไรครับ เจอแม็ก 26% นะครับโทษทีเจอแมงกานีส 26% เจอแมกนีเซียม 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากนะครับแมกนีเซียมสูงขนาดนี้เอาไว้หยุดใบตอนทำลูกมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นการปรุงสูตรที่ถูกต้องสำหรับทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่ทุเรียนใหญ่ทำใบทุเรียนใหญ่ทำลูกนะครับใครไม่มีประสบการณ์ก็สามารถโทรมาพูดคุยหรือไลน์มาพูดคุยกันก่อนได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำกันให้อีกทีหนึ่งอยากให้ทุกคนได้ลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ